รถถังนะครับ เฮ้ย อะไรอะ ส่องแป๊บ ตูมเข้าไป ไม่โดน สูงขึ้นนิดหน่อย ยังไม่โดน ดอกนี้ เป็นไง ไม่โดนเหมือนกัน ดอกนี้แหละ ตูมกลางลำ อีกทีนึง โหวิดทนหัวไป เข้าเต็มเต็ม อีกดอก แตก อือหือ เรียบร้อย กระจายครับ ไม่เหลือเลย โคตรไกลอ่ะ หุ่นยนต์เหรอ จัดไป อือหือ เต็มเต็ม อีกดอกหนึ่ง ไม่โดน สูงนิดนึง เป็นไง เต็มตูด อีกดอก ล่วงไป มีคนช่วยยิงเนี่ยนะเมื่อกี้เนี่ย ไป มีไหม มีลูกค้าไหม ไกลๆมีไหม ไม่มีการเคลื่อนไหวใดๆทั้งสิ้น อะไรวะเนี่ย อ๋อ ฉาก ไป ลูกค้า ลูกค้ามีไหม คูคอปเตอร์ ปล่อยมัน รถถังเราสอยไม่ได้อยู่แล้ว ยิงกันสนั่น เฮ้ย ชนต้นไม้ จะเหยียบซะหน่อย โอ้ มาค่ะดิ เร็วเร็วเร็ว reload มาดิ ผมไม่โดน อีกทีหนึ่ง ตูม ล่วง เหยียบซ้ำ ไปนอนเฝ้ารากมะม่วงไป เฮ้ย จับปืนทำไมลง เออ ติดอีก อ๋อ กินน้ำปลาเชงแป๊บ ไป โอ้โห ของเต็ม เอามาให้หมด สโคปคูณสี่ด้วยแจ๋วเลย เอาไปอันนี้ดีกว่า ใส่แป๊บ รีโหลด อ๋อ มีแปดลูก โอเค ไป รอด้วย รอด้วย เอ้ย ไปแล้ว รอด้วย ไป เฮ้ย ไม่ขึ้นเลย จะรีบไปไหนเนี่ย โดนสอย แตกไหม เรียบร้อย มามามา หนึ่งดอก เต็มเต็ม รีโหลด อีกหนึ่งดอก ล่วง เพื่อนเราเรียบแล้ว อีกหนึ่งดอก มา คนปืนนะ ไปออกไป โอ้ไกลมาก วิ่งอยู่ข้างบนหนึ่งคน ไม่น่าโดนนะ โหโดนถล่มยับเป็นรถถัง เจอเครื่องบิน F เล่นงานอยู่เครื่องยนต์มา ยิง ไม่โดนยิงกระโดดเป็นกบเลย ค่อยๆออกเดี๋ยวโดนสอย นี่ไงมาดิมาดิยอดยอดยอดโดนไหม ออกไปออกไป ติดกอง ยอดยอด ไม่โดนเลยเหรอ เออ นี่ไงล่วงแล้ว ไกลๆมีไหม ยังมีเสียงการปะทะอยู่เลย อุ้ยลั่น ไปออกไปดิ ยังได้ยินเสียงเครื่องบินบินวนอยู่นะครับ โอ้ใครล็อกเป้าถอยก่อนถอยก่อน นู่นไงวิ่งไกลๆนู่น เอาอันนี้จะจะเดินหน้าจะถอยหลังเอาสักอย่าง ตาลายหมดแล้วไปเอาไปเลย ใครเล็งวะ เครื่องบิน อือหือวิดไป นู่นๆเครื่องบินนู่นสอย อ่าเมื่อกี้ยิงมาเหรอ มามา ไม่โดนเลย ค่อยๆหยอดไป มา โหอยู่ไกลจัด ใครอะ อัดเข้าไป ไม่รอดครับรีโหลดเร็ว อันนี้ยิงโคตรนิ่งอะ ช้อปปิ้งแป๊บ โอ้พยาบาล scope เก็บให้หมดกระสุน เต็มแล้วมั้งเนี่ยเต็ม ใส่ scope คูณหกไป กินน้ำปลาเชงแป๊บ มีไหมอ่ะเก็บ เต็ม อืมทิ้งไป เก็บได้หน่อยยังดี อะไรทิ้งได้เนี่ยพยาบาลทิ้งไป เก็บพยาบาลใหญ่มา โอเคละ ใครยิงกันวะนะคอปเตอร์ สอยได้ไหม เรียบร้อยล่วงมาแล้วหนึ่งโดดล่มมาแล้วไปดูผลงานกัน ยิงใกล้มาก ไหนวะเนี่ยเสียงอยู่ข้างหลังเลย ไปวิ่งไปดู ทะลุบ้านไปเปิดประตู มีไหมไม่มี เจอเพื่อนหนึ่ง อาร์ พี จี โดนไหมน่ะ ไปขึ้นบ้านดูหลังคาดีกว่า ชั้นล่างเรามองไม่เห็นนะครับ หน้าต่าง มีไหม ส่องแป๊บ ไม่มีการเคลื่อนไหวนะครับ อืม แล้วมันยิงอะไรกันวะเนี่ย ดูตรงนี้สิมีไหม เสียงคอปเตอร์นู่นไงจัดไป เต็มเต็มแม็ก ล่วงไหม เฮ้ยโดดล้มไปแล้ว ไหนวะ ไหนไหนไหน โหหาไม่เจอ ไอ้เพื่อนยิงนะ แต่ว่าตัวมันโดดลงมาแล้วไม่รู้ไปไหน เข้าบ้านมาแล้ว อยู่ในบ้านเหรอ ดูดิใครจะอยู่ใครจะไป จัดไป เออเรียบร้อย เสียงฝีเท้า เรียบร้อยคลานไป จัดไป ตามไปดูดิ ยิงตูดเข้าไป มีไหมไม่มี ช้อปปิ้ง ไม่เอาดีกว่าแค่นี้แหละ ไปวิ่ง รอด้วยไปขึ้น นั่งดิเอาไม่ขึ้น กด เมื่อกี้มันติดบั๊ก ไป ไปเป็นเราเป็นพลปืนดีกว่า อย่างเท่อะ อันนี้เขาเรียกปืนอะไรหกสิบขอปะ ไม่รู้ถูกหรือเปล่าใครรู้ก็คอมเมนต์บอกทีแล้วกัน โน่นไงอยู่ไกลๆรถถัง โอ้ยไม่โดนมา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  น่าจะไม่เข้าไปหาที่เหมาะๆสอยดีกว่า ไปนี่แหละเหมาะสุดเนินนี้ ไปขึ้นมันยอดเลย ตรงไหนตรงนี้ข้างหน้าดีกว่าเหมาะสุด นู่นไง ลองซิถึงไหมวัดระยะก่อน ไกลเกินเอื้อมเล็งเพื่อ อ่าระยะได้แต่ไปแล้ว อยู่หลังเนินหินนะครับ ส่องสิ นัวๆโผล่ละ ยิงยิง <laughs> ยิงหมดแม็กก็ไม่เข้าหรอกนี่ไงยิงเพื่อ อ่าโดนไหม อือหือไว เอาไหมดอกเนี้ยโดนแน่ เรียบร้อยเต็มเต็ม เพื่อนช่วยยิงนะครับ หนึ่งดอกอีกดอกหนึ่ง อุ้ยโดน ตูมเข้าไป หมดแล้ว พยาบาลแป๊บ แค่พันผ้าแค่นี้ครับอาการเจ็บก็จะหายละ โอ้ยโดน โอ้เพื่อนยิงแม่นป่ะ นู่นอะไรหุ่นยนต์ แน่น อุ้ยใกล้ๆเลย นู่นไง เราไม่มีปืนแล้วอ่ะ ไป นี่ดีกว่า สกาทำอะไรไม่ได้นะครับยิงรถถังไม่เข้า ปืนคอนี่ก็ยิงไม่เข้าเหมือนกัน ไปเถอะเข้าวง วงบีบมาละ ขึ้นดิขึ้นโอ้ยโทษทีเบรกละ ไป เออโอ้โหรถถังยิงเฮ้ย เรียบร้อยระเบิด ไปขึ้นฮอดีกว่า มาขับเลย take off ได้ ไปไหนดีวะเนี่ย เฮ้ยมีคน มีคนอยู่ในคอปเตอร์ปะเนี่ยเหมือนจะมีไหมเหมือนจะนั่งอยู่ ส่วนเรา ทำอะไรไม่ได้เลยไป ไปหาด่านฟ้าที่เหมาะสอยดีกว่า อุ้ย ใครสอยเราวะ ตรงไหนตรงไหนดี ไม่มีพลปืนช่วยเลย อ่าเจอด่านฟ้าตึกละ ตรงนี้แหละเหมาะ ข้างล่างยิงกันแล้ว ลงค่อยๆลงช้าๆอย่างสวย ไปเก็บ นู่นวิ่งแล้ว ไม่ทัน เหมือนได้ยินเสียงคอปเตอร์เลย <laughs> ลั่น เปลี่ยนแม็ก เนี่ยได้ยินเสียงใครยิงอะไรปะ ใกล้ๆเลย ตรงไหนวะเนี่ย นู่นไกลๆหนึ่งคน ค่อยๆหยอด อืมอืมล่วง ใครใครยิงคอปเตอร์เราวะน่ะ มันจะระเบิดไหมเนี่ย ไม่มีใครละ ขอเก็บกระสุนแป๊บนึงอย่าระเบิดนะ เออ